แม้ว่าตอนนี้ผลเนี่ยยังไม่ได้ถูกการรับรองอย่างเป็นทางการนะแต่ว่า
แต่มันก็คงไม่ดิ้นไปจากนี้แล้วล่ะ
มันก็คงไม่ได้ใช่มันก็คงไม่ได้ผิดไปจากนี้แล้วนะคะวันนี้หลายคนก็เลยจับตาดูว่าสิ่งแรกที่ท่านผู้ว่าคนที่17ผู้ว่าคนใหม่ของเราเนี่ยจะทำอย่างไรเป็นอย่างแรกเลยในตอนเช้าวันนี้ก็เลยตามติดคุณชัชชาติไปค่ะวันนี้คุณชัชชาติไปวิ่งค่ะคุณผู้ชมไปที่สวนลุมพินี
ครับ เรียกว่าผู้สื่อข่าวเราไม่ต้องหลับต้องนอนพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะเมื่อคืนเนี่ยก็เกาะติดกันจนถึงค่ำมืดดึกดื่นกว่าจะแถลงชัยชนะกว่าจะอะไรก็แต่เนี่ยเห็นไหมเช้ามาผู้สื่อข่าวของเราก็คือ
คือ ฟิตไหมหรือยังไม่ได้นอน
ใครนะผู้สื่อข่าวที่ไปตามคุณชาดาสมบูรณ์ผลที่เมื่อคืนไปตามมานะ
คุณชาดา อ๋อ
วิ่งไหวเหรอครับ ก็วิ่งไม่ไหวก็ต้องตามล่ะเพราะว่า
ก็ตั้งกล้องไว้ก่อน
อันนี้ก็เมื่อวานเขาก็ไปจ็อกกิ้งนะที่เขาบอกว่าเขาไปวิ่ง10 กิโลเมตรก่อนจะไปลงคะแนนอ่ะพอมาวันนี้ก็ยังฟิตต่อเนื่องนะให้สมกับฉายาผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี
อ๋อ นะคะ นี่ก็วิ่งกันต่อเลยคือคุณชัชชาติบอกว่าที่มาวิ่งเนี่ยคือปกติก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะปกติก็จะมาวิ่งแบบนี้แหละตอนเช้าๆอยู่แล้วนะคะแล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะไปวิ่งออกกำลังกายกับกลุ่มเพื่อนชัชชาติวิ่งทั้งหมด10 กิโลเมตรพอวิ่งเสร็จเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมี Happy Birthday to you ด้วยนะคะไม่แน่ใจว่ามีเค้กอะไรหรือเปล่านะคะแต่ที่ต้องร้อง Happy Birthday เนี่ยเพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะคือวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณชัชชาติ
แล้วพรุ่งนี้แกจะไม่มาเหรอฮะ
พรุ่งนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วไง
อ๋อทำไมต้องล่วงหน้าขนาดนั้น
ก็ล่วงหน้านิดนึงใช่ไหมพรุ่งนี้แล้วท่านเนี่ยจะอายุครบ56
นิดนึงนิดนึง
ปีนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการ
นี่ดูความแข็งแกร่งสินี่
ยินดี นี่
พอชนะปุ๊บก็พูดได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวจะหาว่าแบบยังไง
<laughs> ไม่ได้ขิงไม่ได้ขิง
มีส่วนได้ส่วนเสียก็ต้องเสริมความแข็งแกร่งกันไว้เพราะว่างานที่รอท่านอยู่ต้องบอกว่ามันหนักหนาสาหัสจริงๆนะดังนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันด้วยว่านโยบาย200นโยบายใช่ไหมที่หาเสียงไว้จะทำได้หมดไหม200นโยบายหรืออย่างไร
จริง แต่ทีนี้200นโยบาย215นโยบายใช่ไหมรู้สึกนะคะคือคุณชัชชาติเนี่ยเมื่อวานตอนที่ประกาศชัยชนะเนี่ยมีสื่อมวลชนไปถามคุณชัชชาติก็พูดประมาณว่าข้าราชการเนี่ยทั่วกรุงเทพเนี่ยเตรียมดูไว้เลยนะตัว215นโยบายเนี่ยดูให้ละเอียดเลยเพราะว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ทำนโยบายตรงนี้ตามที่คนกทมเขาต้องการนะคะ
นะ แต่เขาก็ยืนยันนะว่าเขาไม่ได้เข้าไปล้างบางการทำงานของราชการกรุงเทพนะแต่ว่าจะปรับเปลี่ยนให้มันอะไรอะไรมันคล่องตัวขึ้นรู้สึกคุณชาดาจะได้สัมภาษณ์มาด้วยนะเมื่อเช้าไหนขอฟังเสียงท่านนิดนึง
ค่ะ
ผมว่าทุกคนเดินไปด้วยกันแล้วก็ช่วยทำกรุงเทพให้ดีขึ้นส่วนเรื่องตำแหน่งอะไรถ้าไม่ได้พูดอะไรครับก็แค่ว่าร่วมมือกันครับ
มีข้าราชการกทมฝากมาเหมือนกันค่ะอาจารย์คะบอกว่า กังวลจังเลยเดี๋ยวอาจารย์ชัชชาติเข้ามาทำงานแล้วเดี๋ยวจะล้างบางในกทมจะทำให้ระบบเสียหรือเปล่า
ไม่ คือถ้าเราตั้งใจทำงานซื่อสัตย์สุจริตไม่ต้องกลัวเลยครับนะแต่ว่าคนไหนที่มีเรื่องไม่โปร่งใสก็ต้องระวังตัวไว้ นะแต่ว่าผมว่าส่วนใหญ่แล้วข้าราชการกทมเป็นคนดีคนเก่งนะงั้นผมว่าเราต้องคืนความยุติธรรมให้เขาเรื่องการแต่งตั้งเรื่องอะไรเงี้ยนะแต่คนที่เก่งมีความสามารถขึ้นมาทำงานไม่เป็นไรครับสุดท้ายต้องเป็นร่วมมือเป็นทีมเดียวกันครับผมทำงานคนเดียวไม่สำเร็จก็ต้องอาศัยพี่น้องข้าราชการลูกจ้างกทมต้องเดินไปด้วยกันเพื่อรับใช้คนกรุงเทพครับ
ท่านก็ย้ำนะคะว่าพร้อมทำงานกับทุกฝ่ายไม่มีการแบ่งขั้วค่ะ ทีนี้ไปดูในส่วนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกันบ้างในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ที่ได้คะแนน
ก็ออกมาแสดงความยินดีกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้ว่ากทมที่จะได้คะแนนเลือกตั้งจำนวนมาก
เรียกว่ามากมายนะครับมากที่สุด ก็ต้อง ในฐานะรัฐบาลก็ต้อง
และในนามรัฐบาลขอร่วมยินดีและพร้อมทำงานร่วมกัน
ขอร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ พร้อมจะสนับสนุนการทำงานของคุณชัชชาติที่ผมบอกแล้วว่า
ส่วนจำนวนสกของพรรคที่ได้เพียง2 ที่นั่งก็คือพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ใครได้เป็น
อันนี้เป็นเรื่องที่ทางพรรคเองก็ต้องมาทบทวนว่ามีอะไรผิดพลาดต้องแก้ไขส่วนไหนบ้าง
เราก็สนับสนุนการทำงาน โดยตลอดนะครับ ส่วนพรรคพลังประชารัฐนั้น
ส่วนที่มีผลต่อการเลือกตั้งสนามใหญ่อย่างไรอันนี้พรรคต้องมีการประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราก็ต้องมาดูทบทวนว่า เรามีอะไรที่ ผิดขอร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ พร้อมจะสนับสนุนการทำงานของคุณชัชชาติที่ผมบอกแล้วว่าใครได้เป็นเราก็สนับสนุนการทำงานโดยตลอดนะครับ ส่วนพรรคพลังประชารัฐนั้น เราก็ต้องมาดูทบทวนว่า เรามีอะไรที่ ผิดพลาดในเรื่องของการทำงาน เราก็จะต้องมาแก้ไขนะครับ